สบายดีพี่น้องมาสุขสุขคนนะจ้าตอนนี้ กำลังพากันออกไปหน้า ขนข้าวนะจ้าพี่น้องพากันขี่รถไถออก เสียงน้องแน่ก็ขอโทษขออภัยนะจ้า นี่ บ่าวแพนเป็นคนขับรถไถนะจ้าพี่น้อง สนุกก็ขี่รถไถว่าก็นั่งรถไถอีตอก <laughs> อีรถอีแตนนะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วจ้าสิพากันออกไปหน้าขนเข้าเพราะว่า พากันออกมาขนเข้าอยู่หน้าซอยผู้ อยู่บ้านนาคำนะจ้าพี่น้องเมืองหนองบกนี่แหละ ป้าพี่น้องบ่แฟนคือเฮ็ดหุ่นแหงนะพี่น้อง มือกลองก็จนสั่นหมดพี่น้อง <laughs> อ้าวบ่แฟน ถ้าไปหน้าก็สิประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง บ่แฟนเป็นคนขับ รถโพพี่น้องหนทาง มาเบิ่งน้ำกันนะจ้าพี่น้อง เสื้อเขียวๆนะเป็นบ่อแพนนะจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นผู้ขับรถไถ หนทาง พี่น้อง ตอน ตอนโค้งก็ได้พี่น้อง ซอยเข้ามาหน้าได้จ้ะพี่น้อง จะมีก่อนเอาไม้นำนะจ้า
โอ้ยเชื่อเสียแล้ววะ
พี่น้อง นี่ก่อนเอาไม้
หัวเอาตอง
ขี่รถก็อยากสะเทือนเลยนะจ้าพี่น้อง บ่แฟนขับรถเสียวขนาดพี่น้องเอ้ย นะจ้าพี่น้องตอนนี้ก็พากันมาฮอดหน้าได้แล้วจ้า ร้องกันสั้นๆนะจ้าพี่น้องขี่รถไถ แล้วจ้าพี่น้องมาฮอดเลยนะจ้า
สบายดีพี่น้องมาฮอด
ป้าพี่น้องบ่แพนพาเข้ากอหน่อไม้
มาฮอดต่างประเทศเลยเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศหนองบก
เบิ่งพี่น้องบ่แพนพาเข้ากอหน่อไม้พี่น้องรถบ่มีเบรกเกือบตาย เกือบตายไปเนาะ <laughs> รถบ่มีเบรก เดี๋ยวจ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านำกันเลยจ้ามาฮอดทงไร่ทงนาแล้วพี่น้อง ที่ถือมาถือผ้าถุงมาเปลี่ยนหรือว่ากับเสื้อแขนยาวมานุ่งเฮ็ดงานนะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า เบิ่งพี่น้องมาฮอดแล้วอันนี้ก็คือกองข้าวเพิ่นจ้า ยังอยู่ทุ่งนาเพิ่นก็ยังพี่น้อง บ่าวแพนขึ้นไปจุดเที่ยงแล้วพี่น้องหิวข้าว
ตำบักทั่วพี่น้อง
หาแนวกินแล้วพู
ตำบักทั่วลอยฟ้า
ไปเด้อจ้าพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า มาเบิ่งบ่าวแพนเพิ่นโชว์ฝีมือพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักถั่วนำกัน
พุ่นแหละพี่น้องลีลาเพิ่นพุ่นแหละ เออบ่ซั่นแหละตำบักถั่วลอยฟ้า เบิ่งพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งสีหน้าเพิ่นตำ อันนี้ก็คือมักถั่วเด้อจ้า
มักทั่วให้พี่น้อง
มักถั่วให้
แซ่บ
มักถั่วให้เด้อพี่น้อง
แซ่บ แซ่บหลาย
บ่แม่นหมายถึงให้แบบมีน้ำตาเด้อพี่น้องมักถั่วให้ที่ว่า เพิ่นปลูกอยู่ไร่บ่ได้ปลูกแบบอยู่นาแบบนั้นนะพี่น้อง
อันนี้หน่อไม้ไม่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 น้องไม่หน่อไม้
หน่อไม้เผาพี่น้อง มันคือหน่อไม้เผาเลยจ้าเฮ็ดซุปหรือว่า เฮ็ดส้มกินก็ได้เนาะบ่าวแพนแล้วแต่คนมักเด้อจ้า อันนี้ก็คือเฮาอยู่ในเถียงนาเด้อจ้าพี่น้อง บ่าวแพนสิตำถั่วกินข้าวเพิ่นอยากกินข้าว
กินข้าวแล้วก็เดินทางเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศออสเตรเลีย
เอาน้ำหนึ่งมาเอาไหม
มาการเข้าซอยพะลุงเพิ่น
จานเอาน้ำมา
คนเข้านำ
มาขนข้าว
เราบ่ฮับ
บ่าวแพนเฮ็ดหยัง
เอาผักกาดหินพี่น้องกินกับตำบักทั่ว
ตำบักถั่วกันแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
นี่ร้อยแล้วพี่น้องเด้อ กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
พูดแล้ว บ่าวแพนเอาไปวางไว้พุ่นละพี่น้อง
อยู่
เบิ่งสีหน้าบ่าวแพน เฮ็ดไปเลยบ่าวแพน ว่าจังไดมื้อนี้สู้ๆสู้ตาย
สู้สู้เพื่อ ปุเปสกามิ
ปูเปสกามิ ตั้งชื่อลูกไปเลยพี่น้องบ่าวแพนนะ สายป่วนยังบ่พอง
พี่น้องดูดู ทีมงานน่ะ
ทีมงานอะไร
ทหารเรือ
<laughs> เอ้ย
ทหารเรือเมืองไทย
เพิ่นอ่านบ่ออกดอกกลับหัวกลับหางเป็นตัวลาวอีก
ทหารเรือเมืองไทยพี่น้อง
กองดากให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ <laughs> บ่แม่น ไปล้างผักมากินกับตำบักถั่วเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน ณ ที่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ขี่รถไถมาก็อยากสะเนือนแหน่เด้อจ้าพี่น้อง คลิปก็ เบิ่งก็อยากแบบตาลายไปนำเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเฮามาเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าแพนเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อ ตอนนี้ก็เตรียมการสิ เอาแยงปูซื้อรถก็สิพากันลงไปขนข้าวเด้อจ้าพี่น้องรอเบิ่งนำกันเด้อจ้า อยู่ไร่อยู่นาเด้อจ้ะพี่น้อง ให้ผู้ใดน้อขับรถไถนี่น้อบ่แพนบ่น้อ
ไปไป
ดึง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 แล้วมามัดใส่นี่
หาเรื่องก็หน้าแล้วค่ะเลย
นี่เกาะพี่พี่พี่เกาะพี่ บ่แพนเฮ็ดหยัง
กำลัง แปลง เนี่ยพี่น้อง
กำลังแปลง แยงปูรถเด้อจ้าสิขนข้าวขึ้นใส่รถ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเบิ่งนำกันเด้อจ้า จ้าพี่น้อง พากันลงมาขนข้าว กล้องก็สิสั่นเด้อจ้าพี่น้องขอโทษขออภัย พี่น้องบ่แพนขนข้าว บ่สูงโพดบ่บ่แพน มันน่าจะบ่สูงโพดบ่ มีทางลงเหรอ เบิ่งพี่น้องเข้าลูกโอ้ย เพิ่นไปเบิ่งทางให้เด้อจ้า ตอนนี้ลงมาฮอดไร่นาแล้วพี่น้อง บ่แพนมาเอี้ยวรถ เพิ่นสิไปเอี้ยวรถเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาพากันลงมาขนข้าว เพิ่นก็เห็นบ่กองข้าวพี่น้อง บ่แพนเพิ่นมาเอี้ยวรถเด้อจ้า
มันยังได้หลาย
บ่แพนนะจ๊ะพี่น้องคน
จัดแล้วให้มันใจเยอะแล้วแหละ
บ่แพนเพิ่นขึ้นไปจัดเด้อจ้ะพี่น้อง ขนข้าว จัดเป็นระเบียบจะได้หลายเด้อบ่าวแพนเด้อ ห่วงมันรุดบ่เลยฮะ นี่ค่ะเก็บใส่นะ นะห่วงมันหน้าเจ้า
เนี่ยคนส่งกันเลย
ป้าที่หมดกรุ๊ปเนาะมาพี่เด้อกรุ๊ปพอบ่ใส่
มาแล้ว ใจมาตา
ผักสะแงงก็หลายหลายในไหนานี่พี่น้อง ป้าจะผักสะแงง มึงนู่นน่ะ
มาเลยนก
นู่นสิไปเอาดอกอืมผักสะแงงพี่น้อง
ถ้าแม่นใส่กุ๊บมาก็ฮักกับกุ๊บ แบกครับ
อืม แกงหน่อไม้พี่น้อง ผักสะแงงสาพร
วันนี้พี่ไอ้แพนเลย
หนา
เออผักสะแงงหลายขนาดเลยในนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันมาขนเข้าอยู่บ้านนาคำนะจ๊ะพี่น้อง เมืองหนองบก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวแพนสาวนุกไหด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่ง บ่าวแพนพาเพลินนะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย